ขออนุญาตแอดมินจ้ะ มีของเหลือเยอะเลย สามารถแลกอะไรได้บ้างคะ จะเป็นของกินของใช้หรือว่าของที่นอกเหนือจากโควิดก็ได้นะคะ ขออนุญาตเถอะค่ะ ต้องบอกตามตรงนะว่าสมน้ำหน้านะ เอาเป็นว่าสมน้ำหน้าปนสงสารก็แล้วกัน
สวัสดีครับผมบีมยานภัฒน์นักปั้นแบรนด์ออนไลน์ครับใครก็ตามที่ กักตุนหน้ากากนะครับ กักตุนเจลล้างมืออ่า ก็เป็นยังไงบ้างครับของเต็มสต็อกเลยใช่ไหมครับของเหลือเยอะเลยใช่ไหมฮะ นะแล้วจะไปขายให้ใครครับตอนนี้เป็นช่วงขาลงนะจริงๆแล้วนะครับการขายมันก็ไม่ได้ผิด นะครับแต่อย่าลืมว่าสินค้าบางอย่างเป็นสินค้าเซนซิทีฟ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำใจว่า โอกาสที่ มันจะ ปล่อยไม่ออกนะครับหรือว่าของกองไว้ที่ตัวถ้าปล่อยไม่ทันนะคุณก็เจ็บตัวออกมาโพสต์ว่าของเนี่ยขายไม่หมดสามารถที่จะเอาไปแลกกับสินค้าอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า โอ้โหพอออกมาโพสต์เท่านั้นแหละครับคนบนออนไลน์ ออกมาทำอะไรครับให้กำลังใจหรือเปล่าครับ <laughs> เนื่องจากเป็นสินค้ากระแสไงผมบอกแล้ว นะครับเขาก็ออกมาโจมตีดิ นะออกมาพูดต่างๆนานาแล้วหลายคนก็บอกบางคนก็บอกว่า นะครับ เก็บไว้ใช้หน้าหนาวนะครับ เพราะว่า หน้าหนาวเนี่ย นะมันต้อง จุดไฟผิงนะครับก็เอาเป็นชนวนอย่างดีเลย ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้เนี่ยถ้าคุณเลือกแล้วว่าจะเล่นนะครับรูปแบบของการเก็งกำไรเล่นสินค้ากระแสเนี่ย นะครับ โอกาสที่คุณจะเจ็บตัวมันก็ต้องมี